ป้าโย แล้วก็ลุงไก่แล้วก็มณี channel ด้วยก็เจริญพรสาธุกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ติดตามงานกิจกรรมของด้าน บุญ ด้วย วันนี้ก็ พระอาจารย์ก็ติดตามกับผู้โชคดีนะที่ไปบูชาแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพร่วมบุญกองละ สามพัน บาท วันนี้ได้รับวัตถุมงคลหลวงพ่อเจ้าคุณมีหนึ่งร้อยสิบสองปี รุ่นปลดหนี้มีทรัพย์สินเพิ่มพูนเฮงเฮงเฮง มาเป็นที่เรียบร้อยวันนี้มาที่บ้านของคุณโยม นะก็เลยว่า ท่านได้ทราบข่าวว่าโชคดีนะ ก็เลยมาแสดงความยินดีด้วยกับเจ้าภาพนะที่มีจิตศรัทธาทางครอบครัว นะที่นี่เพราะว่าไปบูชาไปร่วมบุญแล้วก็เจตนาที่วัดเพชรจังวา นะบ้านเพชรจังวาตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็เลยติดตามแล้วก็มาแสดงความยินดีกับโชคดีนะจะได้ปลดหนี้แล้วก็มีทรัพย์สินเพิ่มพูนเฮงๆดังที่เหรียญที่สร้างมา วันนี้ใครร่วมอนุโมทนาบุญนะกับกองบุญซึ่งจะทอดในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจึงเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านของอ่าแอดมินทุกนะทุกช่องนะทุกท่าน นะร่วมแล้วจะโชคดีมีแล้วรวยด้วยกันนะเนี่ย นะโดยกองบุญละ สามพัน บาทกองบุญละ สามพัน บาทพร้อมกับหลวงปู่สวงเราจะให้แอดมินเนี่ยส่งไปแบบนี้เลยหลวงพ่อเจ้าคุณมีแล้วก็หลวงปู่สวง นะ ไปแค่ท่านบอกชื่อนามสกุล นะบ้านเลขที่ที่อยู่ที่นะ แล้วก็อย่างชัดเจนแล้วก็ยังมีจารึกเขียนชื่อในแผ่นทองให้อีก นะแผ่นทองชื่อนามสกุลเพื่อที่จะหล่อหลวงปู่สวง นะหล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิด้วยในวันที่สิบสอง เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนี่คือส่วนหนึ่ง นะดังนั้นร่วมทำบุญ สามพัน บาทก็รับในส่วนตรงนี้ส่วนท่านใดที่ นะที่มีจตุปัจจัยอยากอนุโมทนาบุญก็มาร่วมนะเนี่ย เหรียญนะเรียกว่าพระผงหลวงปู่สวง นะเทวดาเดินดินรุ่นสมปรารถนา บันดาลความสำเร็จนะอันนี้คือ ตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าร่วมบุญในทอดพระป่าด้วยกันร่วมบุญหล่อหลวงปู่สวงหล่อสมเด็จองค์ปฐมจักรพรรดิด้วยกันในวันที่สิบสองพฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดเพชรจังหวาพัฒนารามตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์กับพระอาจารย์โดยผ่านแอดมินนะ นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ผู้ที่นะเป็นคณะกรรมการ นะ เนี่ยเป็นคณะกรรมการก็จะได้รับหนึ่งองค์หลวงปู่สวงด้วยแล้วสรรพคุณในการมวลสารต่างๆแล้วที่สำคัญ
วัน ร้อยแปดนะ
นะแช่น้ำบนหนึ่งไตรมาสหรือเรียกว่าสามเดือน นะ เป็นว่านผงร้อยแปดอย่างอยู่ตรงนี้นะโดยท่านเจ้าคุณหรือท่านพระมหาเขต นะท่านเป็นผู้สร้างแล้วก็มอบมาให้กับ แอดมินขุมทรัพย์พญานาคและให้พระอาจารย์นะพระครูวินัยธรมานพเพื่อที่จะระดมบุญระดมทุนระดมธรรมในการหล่อหลวงปู่สวง ด้วยในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดเพชรจังหวาพัฒนารามตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะท่านใด เอฟ ซี ทุกช่องนะอยากร่วมอนุโมทนาบุญต่อยอดบุญก็เรียนเชิญเจริญพรนะโยมนะเรียนเชิญเจริญพรได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญประธานอุปถัมภ์รับทั้งเจ้าคุณมีหนึ่งร้อยสิบสองปี นะซึ่งบัดนี้ได้ นะเกิด เรียกว่า ความ นะศักดิ์สิทธิ์
โชคดีจ้ะ ความศักดิ์สิทธิ์ความโชคดี
ความศักดิ์สิทธิ์ความโชคดี
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าเมื่อเกิดเมื่อมีความเชื่อและศรัทธาย่อมมีอิทธิพลแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
นะปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น นะด้วย
เจ้าคุณมีมีน้อยอย่างมีแค่ร้อยแปดองค์
เจ้ากินเจ้าคุณมีขนาดนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสององค์แค่นั้นเอง
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสององค์ใครช้าหมด นะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วรีบหน่อยก็แล้วกันนะ
จำนวนจำกัดนะครับ
จำนวนจำกัดขนาดนี้มีเพียงแค่ร้อยสิบสององค์เท่านั้นเรามีบาร์โค้ดด้วยรหัสด้วยนะแล้ว ดูข้างหน้าเจ้าคุณมีก็จะมีหัวใจหัวใจเพชร
อืม
นะแล้วก็ข้างหน้าก็จะอักษรตอกด้วยพอพานนะซึ่งบ่งบอกว่าเพชรจังหวา
เพชรจังวา
เพชรจังหวาเพราะมีพอพาน
รุ่นแรกด้วย
แล้วก็มีหัวใจเพชรเป็นรุ่นแรกและรุ่นเจ้าคุณด้วยแล้วสำคัญร้อยสิบสองปีท่าน นะ
คณะเครื่องบินครั้งแรกด้วยหลวงปู่
ท่านนั่งเครื่องบินด้วยอธิษฐานจิตด้วยดังนั้น
ครับ
เอฟ ซี นะถือว่าได้บุญ นะได้บุญแล้วเรายังได้พุทธคุณของท่านได้อายุไขของท่านยิ่งร้อยสิบสองปีด้วยดังนั้นเราคิดลำลึกนึกถึงคุณงามความดีท่าน นะที่ท่านอยู่ในการเป็นสมณะ นะความดี ของท่านสะสมมานะ
ท่านสัมผัสกับท่านเองเนาะ
ใช่ แล้วข้างหลังนี่ก็จะบ่งบอกถึง พญาหงส์ พญาหงส์นี่บ่งบอกความซื่อสัตย์นะความซื่อสัตย์ นะความสง่างามความเด็ดเดี่ยวของหงส์ นะเห็นไหมมันเป็นเรื่องการเปรียบเทียบนะการเป็นเรื่องสิ่งที่ว่าต้องสร้างนี่คือพญาหงส์มีความซื่อสัตย์มีสัจจะวาจามีความสง่างามโดดเด่นอันนี้แล้วก็จะมีดวงตาเพชรก็จะมีดวงตาของหงส์นี่ก็เพชร เช่นเดียวกัน นะแล้วก็จะมี บาร์โค้ดสอสอก็คือสุรินทร์ นะก็จะมีเลขรหัสเช่นนะผู้โชคดีที่ผ่านมาเนี่ย นะของคุณโยมผู้ชายจะได้รหัสสามเจ็ดเจ็ดบาร์โค้ดสอสุรินทร์
ค่ะ
สามเจ็ดเจ็ด นะนี่คือสามเจ็ดเจ็ดก็คงจะเป็นเลขของโชคดีเลขมงคล ส่วนของผู้หญิง นะส่วนของโยมผู้หญิงก็จะได้เลขมงคล
กระดาษ
นะบาร์โค้ด ก็จะเป็นหนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
นะเดี๋ยว
ตัวเลขนะครับ
ขอขอหนึ่งนะขอขอเหรียญอีก นะเมื่อกี้แล้วก็แกะแกะ ได้เลขมงคล
ค่ะ
สอหนึ่งเก้าศูนย์ อันนี้คือของโยมผู้หญิง
ค่ะ
นะโยมผู้ชาย
ที่เอามากระทู้เลขเป็นแสนนะครับ
เอามาแล้วก็มีโชคดีวันนี้ก็ เอฟ ซี และแอดมิน ที่ติดตามจะเป็นแอดมินของขุมทรัพย์พญานาค นะของ เอฟ ซี แล้วก็แอดมินของลุงไก่ channel นะป้าโยโคราชแล้วก็ป้าโย channel ก็ดีนะ เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็มณี channel นะที่ เอฟ ซี ที่ติดตามถือว่าวันนี้เรามาถึงบ้านของผู้โชคดีเลยนะที่ไป นะ จองเป็นเจ้าภาพไปร่วมบุญนะเป็นประธานอุปถัมภ์ นะซึ่งก็จะมี นิมนต์หลวงปู่ ขึ้นรถแขวนรถแขวนคอเข้าบ้านก็เกิดความโชคดีนะถือว่าเป็นมงคลวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาบุญกับ นะงานทอดพระป่าแล้วก็หล่อหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
ติดต่อทางเบอร์โทรในข้างล่างเลยครับ
บันดาลสำเร็จ แล้วก็ หล่อพระพุทธมหามงคล คือเรียกว่าพุทธมหาจักรพรรดิก็คือพระพุทธรูป ดังนั้นติดต่อนะทางแอดมินโดยเลข หมายเลขข้างล่างเบอร์โทรก็ดีโทรถาม แล้วก็ทางแอดมินก็จะจัดส่งไปให้นะดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญ
แน่นอนนะ
ขอบคุณกับทุกท่านก็แล้วกันนะดังนั้นก็ มีชื่อนามสกุลของท่านก็
อันนี้อะไรฮะ แสงผ้าป่าที่ว่าจะทำวันที่สิบสอง อ๋อ
ร่วม นะชื่อนามสกุลของท่าน ก็จะเขียนจารึกไว้ในแผ่นทองลงไปสู่ รูปหล่อรูปพระพุทธรูปรูปหลวงปู่สวงต่อไปท้ายที่สุด นะเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เริ่มต้น ในเดือนพฤษภาคม ถือว่าดวงของเรา นะเปิดบารมีของหลวงพ่อเจ้าคุณมี นะที่ท่านเมตตาอย่างสูงบารมีหลวงปู่สวงออยเตียนเมียนบานออยเตียนซูล นะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี ได้บารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะซึ่งมีอายุขัยยาวนาน ขอให้พรนั้นจงมีความสำเร็จดังใจปรารถนา ท่านใดได้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพ ในการทอดผ้าป่าเป็นเจ้าภาพหล่อรูปเหมือนหลวงปู่สวงหล่อรูปองค์พระปฏิมากรพระพุทธรูปพระพุทธมหาจักรพรรดิในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ท่านใดจองเป็นเจ้าภาพแล้ว ท่านใดอนุโมทนาบุญแล้ว ขอให้ท่านใดที่จะ คิดอยากร่วม ร่วมอนุโมทนาบุญ ก็ขอพรอันเป็นมงคล ขอความโชคดี ขอความเจริญรุ่งเรือง ขอความมี แล้วรวยด้วยกัน ขอให้พรนั้นจงมาสู่ความสำเร็จดังที่ พุทธองค์ทรงให้ ว่าอายุ วรรณะสุขะพละ ขอพรมงคลทั้งสี่ประการ จงเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนขอเจริญธรรมสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ